สวัสดีเจ้าทุกๆคน <coughs> มาวันนี้กินข้าวตอนเจ้า <coughs> อ๊อกปลานิลนะเจ้า อ๊อกใหม่ๆ แต่มันบ่เยบ่บ่ฮ้อนแล้วเดี๋ยวนี้ มัวแต่ทำอย่างโน่นนี่นั่น น้ำพริกน้ำปูเจ้า มื้อไหนขอมีน้ำพริกก็ยังดีนะเจ้า ไป กินด้วยกันเจ้าทุกๆคน สวัสดีเจ้าทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินทิราคนเมืองเหนือนะเจ้า อ่า อ๊อกปลาปลานิล น้ำพริกน้ำปูเจ้า มะเขืออันวันก่อนซื้อมาสิบบาท ลวกบ่หมด วันนี้มาลวกกันพริกน้ำปู อยากให้กินน้ำพริกน้ำปู ข้อหนึ่งสิบบาทเจ้า แต่ละมื้อของมีน้ำพริก <laughs> ชอบกินน้ำพริก น้ำพริกกินกับเจเปลืองนะ เพราะนั้นน้ำพริกปูก็เหมือนกันน่ะ เหลือยังทิ้งไปอะ มาฟัง หิวข้าว เลยเวลา อันซื้อมะเขือ มะเขือคืนมาไว้หลายวันแล้ว ว่าจะมาทำกินได้กิน อันนี้เสียตังค์ไป แปดร้อยอ่ะเอ้ย วันก่อนนอน ตื่นเช้ามา เอ๊ะ แอร์มันยังกระพริบแป๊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 บก็สีบเย็น ก็ว่ามันหักมันเป็นอย่างวะ ไฟตกหรือเปล่านะ เขาก็ ตอนกลางคืนเปิด อุ่นจุนรุ่นมันมีมันมีความเย็นออกมาเลย ไปห้อง ที่ร้านมัน ที่ร้านที่เขาไปห้องนั่นนี่ มาเนี่ย ค่าแรงสี่ร้อยห้าสิบบาทนั่นนะค่าแรงช่างอ่ะยังไม่ได้ยังอย่างสักอย่างจ้ะนะ แอร์ส่วนมากมันจะเสียตรงนั้น ตรงตัวคอมเพรสเซอร์ตัวเตียงอย่างมันหกเป็นห้อง มันใจคอมนะแต่มันอยู่ตรงนั้นน่ะ ที่จริงราคามันจะแพงตัวนั้นน่ะร้อยกว่าบาท แต่เราไปเอาที่ฮื้อที่ร้านมันมาทำฮื้อนี่ มันคิดตัวตั้งสามร้อยกว่าบาทสามร้อยห้าสิบคนน่ะ <coughs> เปลี่ยนตัวนั้นแป๊บเดียวนะ ไปถึงห้านาทีเลย กาตอนแรกสี่ร้อยห้าสิบ กา ตัวนั้นน่ะ สามร้อยห้าสิบก็เป็นแปดร้อย แป๊บเดียว วันหลังคงจะต้อง ฮัดเปลี่ยนคนเดียวมั้ง <laughs> คิดว่ามันน่าจะเปลี่ยนยาก ก็คืออันไข่ที่อัน แอร์เป็นเสียงเนี่ยลองทำดูหนึ่งคนใครจะเป็นช่างย่องอ่ะ ไปห้องตีร้านมานี่ ทำอยู่นอกประกันนี่มันคิด ค่าแรงไปเลยสามร้อยเออสี่ร้อยห้าสิบ แต่ก่อนยังคิด สองร้อยปลายนะ คิดแป้งเกินเนาะ แต่ยังทำงาน ร้านเป็นจ้างพนักงานแล้วแล้วก็มันออกมามันก็ยังว่างเนาะแต่ว่า พนักงานมันไม่ได้ออกมาตีอัน งานเขาอันเดียวเนาะไม่ออกมาที่อื่นตัวอ่ะ เปลี่ยนตัวนั้นตัวเดียวอะเย็นละ เสียงไปแปดร้อยอ่ะ ไอ้ตัวนั้นอะราคาแค่ ร้อยกว่าบาทเองแต่เป็นว่า แต่ว่าที่ร้านมันบวกแปลง ผู้บริโภคนี่มีแต่เสียกับเสียเนาะ ฮ้อนบ่บ่มีแอร์ก็บ่ได้ฮ้อน <laughs> นอนบ่ได้ เปิดแอร์ก็หลายอย่าง แต่จะค่าไฟค่าหยัง ช่วงนี้ยังดีนะค่าไฟยังว่าถูกนะ <coughs> รัฐบาลไทยช่วย สองเดือนเนี่ยเสียห้าร้อยกว่าบาท ช่วงนี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาใหม่อ่ะ เข้ามากดแล้ว กดติดตามแล้วนี่นะ <coughs> ถ้ามาวันหลังมันหลุดไปอ่ะ ถ้าไปเห็นว่ามันเป็นสีแดงอีกก็จะกดคือกันจิ้มเลยเจ้า เพราะมันเป็น มันจะหลุด แต่มาเนี่ยกดทั่วตลอดเจ้า ไขมากดทั้งหมดอ่ะ ไขมาถ้าว่าเป็นสีแดงอยู่จะกดทั้งทุกคน บางทีก็ไม่ได้คอมเมนต์ บางทีก็ไม่ได้บอกคอมเมนต์ใต้คลิปนะ แต่ก็ไปกดกันเฮือหู้กันแล้วเนาะ ขนาดคนเก่าๆอ่ะเปิ่นเก่าๆที่เป็นเปิ่นกันมาเมื่อน่ะมันยิ้มกันยังรุดนะ เพราะฉะนั้น เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ เข้ามาแล้วเห็นเป็นสีแดงก็จะกดเป็นสีดำให้กัน เราก็ได้ไปมาหาสู่กันตลอดละ กินข้าวเวลาหิวเนี่ยอย่างกระลำหมดนะ <coughs> ฝาเนื้อแน่นนิดนะ หมดละ สิบบาท ซื้อบักแขวงมา สิบบาท สามรอบอะ ลวกกับน้ำพริกเป็นหนึ่งสองรอบ แล้วก็ใส่แกงปลาไปรอบ มะเขือเหมือนกันอะเขือก็ซื้อมาสิบบาท มีสองรอบ เผ็ด แซ่บ <coughs> ไป สิบบาทก็หมดแล้วนะเจ้า ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะเจ้าที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กัน ขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอสมดังใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดี